กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้โอ้
โอ้โหบางกอก
โหบางกอก ตอนนี้ค่ะ เราอยู่ในบรรยากาศของปีที่ เจ็ด นะคะ ฤดูร้อนรอบแรก ค้นหาโรงเรียนที่ ห้า ค่ะ เพื่อเข้ารอบ แปด ทีมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ โรงเรียนมาใหม่ทั้งคู่มาครั้งแรก
โรงเรียนอะไรเนี่ย
หนึ่งโรงเรียนค่ะ มาจากฉะเชิงเทรานะคะ นั่นก็คือโรงเรียนพนมสารคามพนมอดุลวิทยาค่ะ
นั่นแหละมาใหม่ทำไมมาให่ม่คนเดียวได้ผมก็มีโรงเรียนมาใหม่เหมือนกัน
แม อ้าวมาสู้กัน
อ้าวโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี
ค่ะ อุ้ยใกล้ๆนี่เอง
มาครั้งแรกเหมือนกัน
ค่ะ
เขาไปไหนกันมาเนี่ยสองโรงเรียนเนี้ย
อ้าว ไปไหนกันมาเอาอะไรมาโชว์เราต้องไปดูกับช่วงนี้เลยค่ะโอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
สวัสดีครับ พวกเราโรงเรียนพนมสารคามพนมดุลวิทยาจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
สวัสดีครับตอนนี้เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่ครับ
ตามไปดูกันครับว่าแดนเซอร์ของเราทำอะไรอยู่ครับนี่ครับห้องแดนเซอร์ไปกันดีกว่าครับ
อ้าวตามกันไปเลยครับแน
ไอ่ไอทำอย่างอยู่ เขียนคิวอยู่
ท่าทางจะมีความสุขกับการเขียนคิ้วมากนะครับน้อง
คนนี้เด็ด น่ารักมาก ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องอิงค่ะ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 
ฮะ ชื่ออะไรนะคะ
พี่ขออีกทีนะชื่อนะครับ
ชื่อน้องอิงค่ะ
พูดไม่ชัดอย่างนี้เป็นลูกครึ่งหรือว่าลิ้นมีปัญหาครับเนี่ย <laughs> พี่ล้อเล่นนะครับน้อง เราไปคุยกับอาจารย์กันบ้างดีกว่าครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
โอ้ยตื่นเต้นค่ะยิ่งกว่าแดนเซอร์อีกนะคะ ตื่นเต้น <laughs> เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่พนมสารคามพนมวิทยาของเราได้มาเวทีชิงช้าสวรรค์ซึ่งเด็กๆเขาใฝ่ฝันมานานตั้งแต่รุ่นรุ่นพี่มาแล้วค่ะ วันนี้เราสมหวัง
สมหวังอ่าแล้วผลผลคะแนนต้องสมหวังไหมสมหวังเลยค่ะ
สมหวังด้วย
ก็เป็นกำลังใจให้สมหวังนะครับ
พนมดุลสู้ไม่สู้ สู้
สู้ๆนะครับน้องๆบ๊ายบาย เอาละครับเราไปต่อกันที่โรงเรียนต่อไปครับนี่ครับน้องๆจากโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีก็กำลังซ้อมเต้นกันอยู่เลยครับโอ้โหคุณผู้ชมครับดูชุดสิครับแม่ต้องบอกว่าสีสันเสื้อผ้าสวยงามอลังการเต็มที่เลยนะครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทันชนกสมหาค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีค่ะ วันนี้ค่ะเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่โรงเรียนของหนูเนี่ยนะคะ มาประกวดในรายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ ต้องขอก็บอกก่อนว่าตื่นเต้นมากเลยนะคะวันนี้
ไปดูเพื่อนๆในวงกันบ้างดีกว่าครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่
วันนี้มาค่ะมากันเต็ม steam เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวแดนเซอร์แดนเซอร์แหวกหน่อยนะคะ วันนี้ เคนภูมิภูมิชิดซ้ายนะคะณเดชน์ชิดขวาค่ะเจอคนนี้นะคะหันหน้ามานะคะ
โอ้โห อือหือหล่อจัง
นี่มิสเตอร์หอวังนนท์เลยนะคะ คัดมาอย่างดีค่ะ นี่ดีที่สุดแล้ว <laughs> อ่ะสวัสดีสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ
หน้าก็หล่อเสียงก็ยังหล่อสาวๆเตรียมกรี๊ดได้เลยนะครับ
นักร้องค่ะนักร้องน้องไอซ์ค่ะน้องไอซ์มาค่ะ
นี่ครับนักร้องก็สวยโรงเรียนนี้มีแต่คนหน้าตาดีๆนะครับเนี่ย
เดี๋ยวโชว์เสียงสักนิดนึงน้องไอซ์นะคะ
หน้าตา ล่อ หล่อ เหมือนหอมแผล ทั้งสาวทั้งแก่ต่างแลตา มี
พอพอพอก่อนครับใครอยากฟังเต็มๆรอช่วงหน้าครับ
ค่ะพวกเราโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีหอวังนนท์หอวังนนท์สู้
ก็ขอเป็นกำลังใจกับน้องๆทั้งสองโรงเรียนนะครับแต่ตอนนี้เราไปชมไนท์บาซ่าห้ากดไลค์กันก่อนครับวัน